ใครร้องตามได้นี่ไม่ธรรมดา
อยากได้จอใหม่แต่ก็รัก body จอเดิมนะคะ จัดรุ่นนี้ไปเลยจ้า จอ Android ตรงรุ่น 11.3 นิ้วนะคะ มีแท็บเมนูด้านล่างใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้า Isuzu MU-X 2021 มารับกลับบ้านไปอีกคันจ้า
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอน
เร่งเสียงเบาเสียงนะคะ ผ่าน
แก่ด้าน
ตัวปุ่มด้านล่างได้เลยนะคะ ปุ่ม next ปุ่มย้อนกลับใช้งานได้หมดนะคะ ตัวนี้ CPU 8 Core 2.0 2 CPU นะคะ ให้การตอบสนองที่รวดเร็วทันใจมากๆเลย ไม่ว่าจะทัชสกรีนบนหน้าจอนะคะ หรือว่าสั่งงานผ่านปุ่มที่มากับตัวจอหรือ control พวงมาลัยนะคะ ก็ตอบสนองดีเช่นเดียวกัน ปุ่มเปลี่ยนโหมดนะคะ ที่ control พวงมาลัยใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ช่อง USB เดิมนะคะ ใช้งานได้นะคะ รองรับการเปิดไฟ MP3 MP4 ครบถ้วน Android Auto Apple CarPlay ใช้งานได้ทั้งแบบเสียบสายไร้สายนะคะ รับโทรศัพท์วางสายผ่านบริเวณ control พวงมาลัยใช้งานได้หมดนะคะคำสั่งเสียงก็ใช้ได้ ไปร้านทรัพย์เจริญประดับยนต์
กำลังนำทางไปยังทรัพย์เจริญประดับยนต์ ร้านแต่งรถ
ตอบสนองดีมากๆเลยด้วยนะคะ อินเทอร์เน็ตรองรับทั้งจาก hotspot Wi-Fi แล้วก็ซิมการ์ดนะคะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ใช้งานแบ่งสองหน้าจอใดๆครบถ้วนนะคะ ใช้งานได้หมด เหมือนจอ Android ทั่วไปเลยนะคะ แต่นี้เป็นตรงรุ่นแบบของแท้ของแท้นะคะ มีปุ่มลอกเลียนแบบโมเดลเดิมนะคะ สวยงาม สเปคนี้ราคาอยู่ที่ 16500 บาทนะคะ เป็นแรม 4 ROM 64 CPU 8 Core 2.0 นะคะ ให้การอัปโหลดที่รวดเร็วทันใจ support การเพิ่มกล้องรอบคันกล้องถอยนะคะ สั่งงานด้วยระบบไหนก็ลื่น ถ้าเป็นของแบรนด์ Transcend ก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ลื่นไหลในทุกๆแบบสำหรับจอ Android เขา หน้าตา UI ก็เหมือนจอ Android ทั่วไปเลยค่ะ สามารถโหลดเพลงต่างๆเพิ่มได้ผ่าน Play Store นะคะ Netflix Disney โหลดมาใช้งานได้นะคะ
เสื้อใส่คุณอยู่นะคะ
ใช้งานดีมาก จะไปเพิ่มจอเพดานก็ support เช่นเดียวกัน
ไม่ว่าคุณจะเป็นมิตรหรือศัตรู
โอเคนะคะสำหรับ MU-X 2021 ถึง 2025 นะคะ ใครอยากเปลี่ยนจอแต่ยังอยากได้ลักษณะคล้ายๆ body เดิมนะคะ ก็สามารถมาติดตั้งกันได้นะจ๊ะตัวนี้สวยมากๆเลย แล้วก็ใช้งานลื่นมากๆด้วยเช่นกันนะคะ
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ
ปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้จริง ร้านอยู่ถนนพุทธมณฑลสาย3นะคะ ลูกค้ามีสินค้าอีกหลากหลายเลยนะ นอกจากจอ Android ตรงรุ่นที่เป็นสินค้าชูโรงแล้วนะคะ ก็จะมีกล้องบันทึกฟิล์มกรองแสงไฟหน้า LED นะคะ กันขโมยชุดแต่งต่างๆ จอพร้อมกล้องรอบคัน 360 องศาก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แบตเตอรี่ กล่องพับกระจกข้างออโต้นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ มีหลากหลายเลยนะจ๊ะ หาอะไรกันอยู่ทักทายมาสอบถามกันได้นะคะ ร้านเปิดบริการทุกวันเลยนะจ๊ะ แบ่ง2จอให้ดูกันอีกหนึ่งรอบ การใช้งานก็เหมือนจอ Android ทั่วไปเลยเนาะ ปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บ ตัวกล้องถอยเดิมก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ใส่เกียร์ถอยปุ๊บตัดเป็นด้านหลังนะคะ ใส่กล่องแคนบัสเพิ่มเข้าไปนะคะ เส้นถอยก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะคะ ระบบเดิมอยู่ครบถ้วน นะ ใส่เกียร์ปุ๊บตัดปั๊บ นะคะ กลับเกียร์ปุ๊บตัดปั๊บนะคะ CPU แรงด้วยนะจ๊ะ จะบอกให้ โอเค โอเค ไปแล้วจ้า พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ใครอยากได้ก็ทักทายมานะ สินค้าพร้อมบริการตลอดนะจ๊ะ กดให้ดูอีกทีปึ๊บ ปึ๊บ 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 ของแท้ ของแท้ โอเค ไปแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกันด้วยนะจ๊ะ